สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ใน My Free People ครับ สำหรับวันที่ 5 กันยายน 2564 นะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ แต่ว่าคลิปเนี้ยอัดในวันที่ 6 ตอนเย็น เพราะนั้นข่าวก็จะอัปเดต <laughs> นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผม backlog ไป 1 วัน นะก็พยายามจะตามให้ทันก็เพราะว่า <laughs> มีภารกิจในการ ต้องสอนหนังสือนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปเท่าไหร่นัก แต่ว่าเรื่องราวก็ยังคงเป็นเรื่องราวการเมืองของสังคมไทย นะครับ ผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ มันเป็น clash of generation จริงๆนะครับตอนนี้ผมก็สอนหนังสือไป 2 คลาสนะครับ ก็เป็น generation ของนักศึกษาปีที่ 3 แล้วผมก็เล่าความคิดเห็นทางการเมืองให้เขาฟังเฉยๆ เป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็คุยกันเล็กๆน้อยๆนะผมกลับมองว่า มันมี generation ที่อยู่ใน อย่างผมเนี่ยเป็น generation เก่า นะครับ ก็เข้าสู่วัยเกษียณ เข้าสู่ความเป็น senior citizen แต่ว่าด้วยที่ว่าผมไม่ได้อยู่ในกรอบ นะครับ จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ยึดถือ อะไร ที่ว่ามันจะเป็นต้องเป็น career path แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้คนมี ลักษณะของวิธีคิดแบบหนึ่ง นะครับ เหมือนสงฆ์นะฮะเหมือนสงฆ์ก็มีสมณศักดิ์ที่ขึ้นไป เหมือนทหาร ก็จะต้องไล่เลียงไป นะครับ เหมือนกับที่ว่า ทำงานที่เดียวตลอดชีวิต นะครับ เหมือนกับ อาจารย์ ก็อยู่ที่มหาลัยเดิมเนี่ยไปตลอดชีวิต แล้วก็เลื่อนขั้นตำแหน่งวิชาการไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อันนั้นก็เป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ยคุณต้องอยู่ในกรอบ นะครับแล้วดำเนินไปตามตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สังคมไทยเราเนี่ย มันมีลักษณะที่เรียกว่า ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ มีคำว่า seniority ขึ้นมาไอ้คำนี้แหละเป็นคำที่ กำกับ ความเป็นไปของสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ผม จริงๆแล้วจริงๆ พอเราอายุมากๆขึ้นเนี่ยเวลาเราอายุมากๆขึ้น เราก็มีเด็กรุ่นน้องมาไล่หลัง นะครับ เราก็ต้องวิ่งตามวิ่งหนี หรือถ้าเกิดเรา จะสอนดูอย่างเดิม คิดดูอย่างเดิมอยู่คือมันต้องมีคนมาชิงแชมป์ตำแหน่ง แล้วคลื่นลูกเก่าต้อง คลื่นลูกใหม่นี่ผมบอกในเชิงการเมืองเนี่ยมันจะมี อย่างน้อยก็ พรรคก้าวไกลอนาคตใหม่เนี่ยนะครับ ซึ่งมันใหม่ทั้งหมดเลยประมาณ 40ถูกไหมครับ กับ กับนักการเมืองที่มันโตขึ้นมาจากนักการเมืองที่มันโตขึ้นมาจาก โครงสร้างของการเมืองอย่างเช่น ที่เป็นนักการเมืองอาชีพ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งแต่อายุ27มาแล้วจนถึงอายุประมาณ50กว่าๆใกล้ๆผมเนี่ยแหละ นะครับ อันนั้นก็จะอยู่บนกรอบของการเมืองแบบลักษณะนั้นถือว่าเป็นคนรุ่นเก่านะครับ แล้วผมก็มาเห็นผลิต ไอติมนะครับเขียนหนังสือผมซื้อมานะแต่ยังอ่านไม่ได้เยอะนะครับ Why So Democracy ถูกไหมครับแล้วผมก็เห็นเฮ้ย คนรุ่นใหม่ในระดับที่เรียกว่าอยู่ในระดับกลางๆเนี่ยถ้าเขาคิดเห็นว่ามันไม่ใช่ละ เขาออกทันทีเลยเขาออกทันทีเลยตอนที่อันนี้คือคนรุ่นกลางๆนะ ก็คือคนรุ่นกลางๆเนี่ยผมว่ามันเป็น generation อย่างเงี้ยเราโหดูประวัติแล้วนี่ ผลิตไอติมนี่ สุดยอดนะครับไปเรียนได้ที่หนึ่งของอังกฤษแต่ผม รู้สึกชื่นชมเลยแล้วก็วิธีคิดของเขาเนี่ยใช้ได้ ผมว่าคนเหล่านี้เป็นนักการเมืองกำลังต่อสู้กันอยู่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ หรือแม้แต่คนอย่างสสวิโรจน์ ซึ่งก็เคยเป็นอาจารย์นะครับแต่จริงเขาไม่ได้เป็นอาจารย์โดยอาชีพ เขาเป็นนักธุรกิจนักบริหารมาจาก C1 นะครับแต่เป็นอดีตวิศวะเนี่ยคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยพิธาน นะพิมพ์พิธานนี่ครับ ทิมพิธาน ถูกไหมครับนั่นแหละครับก็คือหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคนพวกนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีกรอบแบบเดิมๆนะครับแล้วเขาพร้อมที่จะ drive ไป แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่เราจะออกไปทำงาน พวกนี้จะมีพลังที่มันกำลังจะออกมาเนี่ยผมว่ามันเป็น generation ที่มัน clash กัน แล้ววงการการเมืองอย่างที่ว่านะครับ ลุงตู่ไม่ได้โง่นะครับ แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนโง่นะครับ แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่ใจแคบไหม หรือเขาเป็นคนที่มีความคิดแบบเดิมๆแคบๆมีความคิดหัวเก่าผมว่าอันนั้นเป็นไปได้อันนั้นเป็นไปได้ นะครับอันนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลย นะครับแต่เขาไม่ได้โง่ถ้าเกิดเขาเป็นคนโง่เขาจะไม่มีวันมายืนอยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าจะอยู่อย่างนี้ไปอีกตั้งนาน แต่ว่าผมว่ามันเป็นที่ attitude มากกว่าว่าเวลานี้เรามองประชาชนเป็นอะไร มอง citizen เป็นอะไร นะครับอันหนึ่งที่ผมเรียนรู้มาจากบริษัท Consult Accenture นะครับที่เขา consult เรื่อง Smart City เขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะมองประชาชนเป็นลูกค้าเราไม่ได้เซิร์ฟลูกค้า แล้วจริงๆเราก็ต้องมองประชาชนหรือพลเมืองเนี่ยเป็น co-creator ประชาชนต้องเป็น co-creator มันเลยมี question นั้นขึ้นมาว่าและพลเอกประยุทธ์มองประชาชนเป็นอะไร มองประชาชนเป็นทหาร มองประชาชนเป็นประชาชนที่อยู่ต่ำกว่าตัวเองอย่างนั้นหรืออะไรทำนองนั้นผมว่าประเด็นของพลเอกประยุทธ์ก็คงจะมีอยู่แค่นี้แหละ นะแต่ว่าไอ้เรื่องระดับความฉลาดระดับความโง่เนี่ยผมว่าก็เป็นประเด็นที่เขาใช้โจมตีกันเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าถ้าในแง่ของเกมการเมืองแล้วเนี่ยโอ้โหมันสุดๆสุดๆจนคุณประท้วงกันมาแล้วประท้วงต่อไปเนี่ย มันล้มไม่ได้ มันถูก drive ด้วยกลไก มันถูก drive ด้วยความเป็น architecture ที่ออกแบบมาได้อย่างแยบยลทีเดียว แล้วเขาอาจจะอยู่ได้ถึง2ปีไม่ใช่2ปี2เทอมด้วยซ้ำอ่ะ ถูกไหมครับแต่มันน่าเสียดายที่ detail design หรือว่ากระบวนการที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าเขาไม่ได้มองประชาชนเป็น co-creator เขา แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับเจ้าพญาในยุคอดีตที่ผ่านมาถูกปลูกฝังกันมาอย่างนั้นมากกว่าหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็การเมืองยุคปัจจุบันเนี้ยเท่าที่เราเห็นอยู่เลยนะว่า มันเป็นการดิ้นรนระหว่างคือคุณจะเห็นตัว layer ในพรรคพลังประชารัฐ นะครับแล้วก็ พรรคพลังประชารัฐข้างในแล้วกลุ่มที่ถือไอ้กลุ่มที่อยู่ตรงนี้เพราะนั้นวันนี้เป้าหมายคือการเลือกตั้งครั้งหน้า จะเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งหลังแล้วแต่ นะครับแล้วก็ไอ้กลุ่มขั้วอำนาจเครือข่ายอำนาจตอนนี้มัน เห็นเด่นชัดแล้วว่าเฮ้ยประชาชนเรียนรู้นะ ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนเรียนรู้เร็วภายในปี2ปีที่ผ่านมาผ่านกระบวนการต่างๆแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าไอ้การเลือกตั้งข้างหน้ามันจะแปลกจะเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างจาก การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แล้วสิ่งที่เขาออกแบบไว้เนี่ย มันก็ต้องดีไซน์ใหม่ แต่ด้วย structure เดิมด้วยสถาปัตย์ตัวเดิมเขาจะพลิกไปทางไหน ไอ้เรื่องนี้น่าติดตามด้วยกลเม็ดที่มีอยู่ นะครับพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคใหม่ที่เราจะเข้ามา รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราจะเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นเครื่องมือใหม่นะครับสำหรับพลังประชารัฐหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างทำนองนั้นแล้วทำนัดจะเป็นยังไงจะมีการล้มเลือกตั้งไหม โอ้โหผมว่านี่มันเป็นเกมการเมืองที่คิดไปได้ทุกอย่างนะครับ แต่ผลที่ออกมาเป็นยังไงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดู คำสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พลเอกประยุทธ์คุยกับใครบ้างเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับ เขาไม่ได้คุยกับบิ๊กป้อมคนเดียว นั่นน่ะสิเพราะนั้นไอ้เครือข่ายอำนาจที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่มันชักใยอย่างที่ผมพยายามวิเคราะห์ นะครับที่เล่าให้ฟังเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องพระสองคนนะพระสองรูปนะครับผมก็อย่างที่ผมเขียนไว้นะครับว่า จริงๆแล้ว ก็คงหมดอนาคต เขาถามอนาคตทางวงการสงฆ์ แล้วพูดถึงสมณศักดิ์ก็ ดูรายการโหนกระแสพระมหาไพวันก็บอกว่าสมณศักดิ์ คือท่านพูดแรงว่า สมณศักดิ์คือสิ่งที่อาณาจักร นะครับเอามาครอบ ศาสนาจักร ผมว่าก็มันก็จริงแต่ว่ามันก็คือการเมือง ผมก็เลยบอกว่านี่แหละคือพระรุ่นใหม่กำลัง against the wind กำลัง against ไอ้กรอบคำนบแม้แต่ในวงการสงฆ์มันก็ถูกถอดแบบมา เหมือนกัน นะครับไอ้อย่างนี้แหละครับเป็นอะไรที่ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเป็น clash of generation อย่างที่ผมว่านะครับการเมืองภาคฆราวาสการเมืองภาคสงฆ์ผมว่า มันก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่าฆราวาสมันก็ไปกลุ่มการเมืองของสงฆ์แต่ว่าแก่นของสงฆ์ที่แท้จริงคืออะไร ธรรมะที่แท้จริงคืออะไรประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธต้องมีอะไรที่มันเป็นแก่นและมันมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตหรือแม้แต่ในทางการเมืองเองก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณดำเนินการสิ่งที่คุณดำเนินการในทางการเมืองที่ทางโลกเนี่ยมันมีของพุทธไปหรือว่าพุทธเป็นแค่พิธีกรรม สำนักพุทธและรูปแบบของสงฆ์เป็นแค่พิธีกรรม ใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่พระสองรูปไปทำไปนั้นมันเกิดประโยชน์กับคนมากกว่าไอ้พิธีกรรมนั้นหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่รู้ไง นะผมก็ไม่คิดอะไรมากเพราะผมไม่ได้หัวเราะกับนั่นเท่าไหร่เพราะผมว่ามันไม่ตลก แต่ผมว่ามันก็เป็นรูปแบบที่เข้าถึงตามตลาดตามสถานการณ์ตรงนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าคิดจริงๆผมก็ฟังเรื่องนี้มาจาก ไอ้ Inside Thailand หมาแก่นะครับเราก็สงสัยว่า ทำไมม็อบดินแดงมันต้องเกิดขึ้นทุกวันเหมือนกับมีตารางเวลานัดหมายแล้วก็เป็นคิว ที่ทุกคนจะต้องมาบวกกัน อะไรทำนองนั้นแล้วมันก็จะเกิดคู่กับม็อบที่อื่นไป อะไรทำนองนั้นน่ะคือจะจัดการให้หมดก็ได้มันเหมือนกับการรับจ้างมาเล่นละครกันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็มันก็เป็นกลยุทธ์ ทางการจัดการ ในเชิงสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ ความเสียหายกับคนรอบข้างในบริเวณนั้น กับความเสียหายของภาพลักษณ์ที่จะเกิดขึ้น โอ้ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องน่าคิด นะครับรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งรัฐบาลก็รับไปแล้วยิ่งล่าสุดเห็นบอกว่าจะเลิกเคอร์ฟิวละ จะเลิกฉุกเฉินละผมว่าเนี่ย สุดท้ายแล้วมันคือการเมืองหรือเปล่า หรือสุดท้ายเพราะว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็ลืมมันไปว่าไอ้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ที่แน่ๆเขาก็บอกกันว่าเฮ้ยคนไทยทุกคนตั้งใจในการที่จะปกป้องตัวเองนะ มีสติแล้วก็ให้ความร่วมมือ ผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งของเราก็คือเราเป็นชนชาติที่อยู่ภายใต้การกด มานานมันจนเราประเภทแบบ กลืนไปกับ เขาเรียกอะไรกลืนไปกับสังคมกลืนไปกับขนบธรรมเนียมที่บอกว่าเฮ้ย เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนไอ้ขนบเนี้ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ในอนาคต วันนี้เราอาจจะต้องฟังเด็ก อาจจะต้องฟังคนรุ่น40คนรุ่น40อาจจะเป็นคนที่ขับเคลื่อนประเทศได้ในอนาคตใครจะไปรู้นะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ